กินข้าวแม่ วันนี้นะคะเราพากันมาที่ร้านโจรสลัดคาเฟ่ค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะตั้งอยู่นะคะในซอยวัดใหญ่สุขสวัสดิ์100ค่ะ แถวโค้งสนวัดคู่สร้างอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในร้านนะคะก็จะมีเมนูเครื่องดื่มหลากหลายมากมายเลยนะคะ โดยราคานะคะก็จะอยู่ประมาณแก้วละ 50 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะคะ อาหารคาวเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารทานเล่นทานจริงจังนะคะ อย่างเช่นสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้เนี่ยจานนี้ก็ราคา 89 บาทค่ะ ในส่วนของเมนูทานเล่นนะคะ ก็จะมีเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครอฟเฟิลนะคะ เป็นขนมครอฟเฟิลอบร้อนๆเลยค่ะ และที่ร้านนะคะก็ยังมีนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟด้วยนะคะ โดยทางร้านนะคะก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ เป็นชื่อร้านเดียวกันนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีวิวธรรมชาตินะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถนั่งตรงนี้นะคะสำหรับถ่ายรูปได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยู่แถวนี้นะคะ โซนนี้นะคะ หรือว่าผ่านมาทางนี้นะคะ ก็สามารถลองมาแวะทานดูกันได้ค่ะ ราคาน่ารักเป็นกันเองค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ